สวัสดีครับ สวัสดีครับผมผมยานะครับ ช่อง View Car Channel นะฮะ ช่อง YouTube นะครับ ฝากไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันได้นะครับผม อ่ะ วันนี้นะครับผมอยู่กับ Revo GR Sport ใหม่นะครับ หลายๆคนนะครับอาจจะคิดว่ามันคือเป็นรุ่น Rocco หรือเปล่านะครับ ไม่ใช่นะครับ เป็นรุ่นท็อป ท็อปกว่า Rocco ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะฮะ อ่ะ ถ้าเทียบกับ Rocco นะครับผม ในส่วนของราคาก็จะแพงขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเขาจะมีชุดแต่งเฉพาะของเขาเองนะครับ ซึ่งเป็นเฉพาะของ จี อาร์ คือรุ่นท็อปสุดของกระบะ ณ ตอนนี้ Toyota Hilux Revo GR Sport ครับ เดี๋ยวเรามาดูความเปลี่ยนแปลงกันครับผม มาดูที่ด้านหน้ากันเลยฮะ ในส่วนของด้านหน้านะครับ กระจังหน้านะฮะ ถ้าเป็น Rocco นะครับ บริเวณนี้จะเป็นสีดำนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็น GR Sport บริเวณนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผม แล้วก็ที่เด่นๆอีกอย่างหนึ่งนะครับ สัญลักษณ์ จี อาร์ นะครับ อยู่ที่ด้านหน้านะครับ บริเวณกระจังหน้านะฮะ แล้วก็กล้องนะครับ Panoramic View Rocco ไม่มีกล้องนะฮะ แต่ว่ารุ่นใหม่ของ Rocco เนี่ยมีกล้องแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ไม่มีกล้อง แต่ว่า Toyota GR Sport ตอนนี้มีกล้องรอบคันให้ลูกค้าแล้วนะฮะ มีในกระบะแล้วนะครับผม อ่ะ ในส่วนถัดไปนะครับ กรอบไฟตัดหมอกนะครับ อันนี้จะใหญ่กว่า Rocco นิดหน่อยนะครับ ใหญ่กว่านะครับ ให้รับกับกระจังหน้าที่ใหญ่แล้วก็ดุดันนะครับผม ดุดันยิ่งขึ้นด้วยสไตล์ จี อาร์ นะครับ ถัดมานะครับผมด้านข้างนะฮะ ชุดตกแต่งซุ้มล้อนะครับผม เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ รถมีสามสีนะครับผม สีขาวมุก สีแดง แล้วก็สีดำนะครับผม เพราะฉะนั้นชุดตกแต่งซุ้มล้อตรงนี้นะครับ จะสีเดียวกับตัวรถสีนั้นๆนะฮะ ด้านมานะครับ ถัดมานะครับ ด้านล่างครับผม ล้อนะครับ เอกลักษณ์ลายเฉพาะของ Toyota GR Sport นะครับผม เป็นลายเฉพาะตัวนะฮะ จะไม่เหมือนกับ Rocco นะครับผม สังเกตที่ลายยางเนี่ยนะฮะ ถ้า Rocco จะมีตรงนี้เป็นสีขาวๆเนาะ บริเวณลายยางนะฮะ แล้วก็โดดเด่นเห็นมาแต่ไกลนะครับ คาลิปเปอร์เบรกนะครับผม จานเบรกสีแดงนะฮะ อันนี้ก็มีเฉพาะรุ่น GR Sport นะครับผม อ่ะ มากันที่ด้านข้างนะครับ กระจกมองข้าง มีการอัปเกรดนะครับ อันนี้เราก็จะเห็นว่าจะมีในส่วนของกล้องรอบคันนะครับผม แล้วก็ในส่วนของความปลอดภัยนะครับผม กระจกข้างนะครับ รุ่นนี้มี Blind Spot Monitor นะฮะ แจ้งเตือนมุมอับสายตานะฮะ ไปดูที่ด้านหลังกันเลยครับ คงอยู่เหมือนเดิมนะครับ roll bar นะครับ ก็จะคล้ายๆกับ Rocco จริงๆอะ roll bar liner อันเดียวกันกับ Rocco เลยนะครับผม อ่าถ้าเห็นว่าคล้ายๆไม่ต้องแปลกใจนะครับ อันเดียวกันนั่นเองนะฮะ ในส่วนของด้านท้ายนะครับผม กันชนท้ายตกแต่งเฉพาะนะครับ สีเฉพาะเป็นสีดำนะฮะดำเมทัลลิก แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มีเพิ่มออปชันนะฮะ เป็นเรดาร์กะระยะถอยหลังนะครับ เวลาถอยนะฮะ กรณีที่แบบมันมีรถวิ่งเข้ามาด้านหลังเราเรามองไม่เห็น ตัวนี้ก็จะส่งสัญญาณเตือนให้ลูกค้าด้วยนะครับผม เรียกได้ว่าปลอดภัยมากๆ นอกจากจะมีกล้องรอบคัน มี Blind Spot Monitor แล้วก็มีสัญญาณกะระยะถอยหลังให้ลูกค้าด้วยนะฮะ รุ่นนี้สวยดุดันครบครันนะครับผม มาดูที่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างมีการเปลี่ยนใหม่นะครับผม โช้ค มีการเพิ่มโช้คใหม่นะครับ เป็นโช้คแบบ monotube นะครับผม เดี๋ยวรูปนะครับผมถ่ายทำมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลงแปะไว้ให้ต่อจากนี้นะฮะ โช้คนะครับผมมีการเสริมใหม่ เยอะขึ้นนะครับจากเดิมช่วงล่างเดิมนะครับ Superflex Suspension ของ Revo นะครับ รุ่นยกสูงเนี่ย จะเป็นแหนบแบบ สาม แผ่นนะฮะ แต่ว่าเฉพาะรุ่น จี อาร์ นะครับ จะเป็นแหนบแบบ ห้า แผ่น แล้วก็มีโช้คอัพแบบ monotube แหนบเยอะนะครับผม ไม่ใช่ทำเพื่อการบรรทุกนะฮะ แต่แหนบเยอะทำเพื่อการควบคุมการทรงตัวนะครับผม การขับขี่ที่นุ่มนวล หนึบนุ่มแน่น ขับขี่สไตล์สปอร์ตนะครับ มั่นใจในการขับขี่ทุกระยะทาง อ่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับภายนอก เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในกันครับผม
สวัสดีค่ะ เรื่องภายในไว้ใจแคทได้เลยค่ะ ตามมาดูกันเลยค่ะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำ เดินด้ายสีแดง มีสัญลักษณ์ จี อาร์ ที่พวงมาลัย ดูสวยงามมากเลยค่ะ และเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ในรถกระบะที่มีปุ่ม Paddle Shift นะคะ และ Dynamic Radar Cruise Control มาให้ด้วยค่ะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ค่ะ ถัดมาปุ่ม Push Start ค่ะ มีสัญลักษณ์ จี อาร์ Sport ด้วยนะคะ ค่ะ หน้าจอ ที เอฟ ที นะคะ แสดงข้อมูลคมชัดสวยงาม พร้อมสัญลักษณ์ จี อาร์ ค่ะ ด้านล่างค่ะ เป็นคันเร่งและเบรกดีไซน์สปอร์ตเร้าใจ ให้อารมณ์เหมือนขับรถแข่งอยู่เลยค่ะ ค่ะ ถัดมานะคะ เบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำ เดินด้ายสีแดงนะคะ มีโลโก้ จี อาร์ มาด้วยนะคะ เพิ่มความสปอร์ตเร้าใจมากๆเลยค่ะ ค่ะ นี่เลยนะคะ นั่งสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีปรับเบาะไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ให้อารมณ์เหมือนเรานั่งอยู่ในรถแข่งเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวตามมาดูเบาะด้านหลังกันนะคะ ค่ะ นอกจากเบาะคู่หน้าจะสวยงามให้อารมณ์เหมือนเราขับรถแข่งนะคะ เบาะด้านหลังก็สปอร์ตไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาชมข้างในกันเลยค่ะ โอ้มีระบบปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารด้านหลังด้วยนะคะ ค่ะ นี่เลยค่ะ สะดวกสบายมากๆจริงๆเลยค่ะ ในรุ่น Revo จี อาร์ นี้ค่ะ ส่วนตัวนี้ค่ะ จะเป็นที่วางแก้วน้ำแล้วก็ที่พักแขนนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายให้ท่านลูกค้านะคะ ค่ะ ส่วนระบบปรับอากาศของเรานะคะ จะเป็นแบบ Dual Zone แยกการทำงานระหว่างผู้โดยสารและผู้ขับขี่นะคะ เป็นไงกันบ้างคะ ภายในของเราทั้งสวยสะดวกสบายให้ความหรูหราเร้าใจมากๆเลยค่ะ
ครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับภายในของ Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่นะครับผมเห็นแล้วอยากมาทดลองขับกันเลยใช่ไหมครับ อ่ะเมื่อสักครู่นี้นะครับผมลืมพูดถึงไปเรื่องหนึ่งนะครับก็สำหรับเครื่องยนต์นะครับของรุ่น Hilux Revo จี อาร์ Sport นะครับจะมีสองรุ่นนะครับที่ทำเป็น
ค่ะ
จี อาร์ Sport นะฮะรุ่นตัวเตี้ยจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ขับเคลื่อนสองล้อนะครับผมตัวเตี้ย สองจุดแปด ขับสองนะฮะ ในสำหรับรุ่นยกสูงนะครับผมก็จะเป็นเครื่องยนต์
นี่เลยค่ะ
สองจุดแปด ขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะ ครับผมสำหรับคันนี้ที่เรารีวิวก็เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ สองจุดแปด ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผม อ่ะเชิญน้องแคทเลยครับผม
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรับชมทั้งภายนอกภายในของ Revo จี อาร์ Sport รุ่นนี้นะคะ สวยมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าท่านลูกค้านะคะอยาก ดูตัวจริงของรถนะคะ เข้ามาที่ Toyota เพตาสาขารังสิตได้เลยนะคะ เปิดทำการทุกวันเลยเนาะพี่ยา
เปิดทุกวันครับผม
ใช่ค่ะ เวลา แปดโมงถึง หกโมงเย็นเข้ามาพบกับเราได้เลยนะคะ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะครับผม ขอบพระคุณที่ดูจนจบคลิปนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ